รูปทรงเลขาคณิตโดยคุณครูแหม่ม สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกับห้องเรียนคุณครูแหม่มอีกวันนะคะ วันนี้คุณครูแหม่มจะพาเด็กๆไปเรียนรู้รูปทรงเลขาคณิตกันค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้รูปทรงเลขาคณิตกับคุณครูแหม่มหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันได้เลยค่ะ ไปกันได้เลยค่ะ
รูปเลขาคณิตชนิดใด เส้นสีแดงที่หมอนเป็นรูปสี่เหลี่ยม เส้นสีแดงที่หมอนเป็นรูปสามเหลี่ยม เส้นสีแดงที่กล่องนมเป็นรูปสี่เหลี่ยม เส้นสีแดงที่ลูกแก้วเป็นวงกลม เส้นสีแดงที่เหรียญทองเป็นวงกลม เส้นสีแดงที่กระจกเป็นวงรี
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้รูปทรงเลขาคณิตไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ถ้าใครยังจำไม่ได้นะคะ คุณครูก็จะมีคลิปเพลง รูปทรงเลขาคณิตมาให้เด็กๆฟังอีกครั้งหนึ่งช่วยให้เด็กๆจำได้แม่นขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงไปพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ
หมุนหมุนวงกลมมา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 หมุนหมุนเป็นวงกลมไปด้วยกันมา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 หมุนหมุนเป็นวงสุดมัน
ย่ำย่ำสี่เหลี่ยมย่ำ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 เท้าย่ำตึงสี่เหลี่ยมแข็งแกร่งย่ำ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 เท้าย่ำตึงสุดแรง
ถลายถลายสามเหลี่ยม
ชอบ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 ทลายขวาซ้ายแบบสามเหลี่ยมชอบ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 ทลายขวาซ้ายเท่าเทียม
ชี้ชี้ข้าวหลามตัดชวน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 มาชี้ชี้ด้วยท่าแบบข้าวหลามตัดสิชวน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 มาชี้ชี้ด้วยท่าแบบนี้
สะบัดสะบัดดาวสัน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 สะบัดมือพรางพราวดาววับวับสัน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 สะบัดมือพร งพราวให้งาม จุ๊บจุ๊บหัวใจ จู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 จุ๊บหวานละมุนจูจุ๊บหัวใจ จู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 จุ๊บหวานจูจุ๊บกว่าใคร
เด็กๆได้เรียนรู้รูปทรงเลขาคณิตไปแล้วนะคะและดูคลิปเพลงรูปทรงเลขาคณิตไปแล้วเด็กๆทุกคนคงจะจำได้แม่นยำแน่เลยใช่ไหมคะแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ